ตั๊ก ศิริพร สร้างศาลย่านาคี พร้อมล้วงไหหยิบเลขเด็ด ชัดมาก คอหวยห้ามพลาดส่อง และแล้วก็มาถึงอีกการลุ้นรางวัลอีกหนึ่งครั้งที่หลายคนนั้นตั้งแต่รอที่จะถูกรางวัลมีโชคกันบ้างแล้วโดยครั้งนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักตลกชื่อดังที่ได้มีโอกาสเผยเลขเด็ดในงวดวันที่วันที่สองเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด ตั๊ก ศิริพร ได้ให้เลขเด็ดจากการล้วงไหขอเลขเด็ดจากย่านาคี หลังจากที่สร้างศาลย่านาคีพร้อมทำพิธีบวงสรวงที่ถ้ำนาคีจังหวัดนครพนม กับกลุ่มเพื่อนๆที่สนิท พร้อมข้อความระบุว่าย่านาคีให้โชคลูกหลานด้วยนะเจ้าค่ะสาธุ ซึ่งตัวเลขที่ปรากฏนั้นมีสามตัวด้วยกัน นั่นก็คือ เก้าขีดกลางแปดขีดกลางสาม ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากอาร์ต ตะกี้เจอตุนตักที่วัดพระธาตุเชิงชุมด้วยค่ะ ตัวเล็ก น่ารัก เอฟ ซี คุณตั๊กค่ะ ขอพึ่งโชคลาภจากพี่ตากอด้วยนะคะ สาธุ เก้าแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเก้า สาธุค่ะ ถ้างวดนี้ถูก จะเอาเงินไปทำบุญ เก้าร้อยแปดสิบสาม สวยงามค่ะอา ขอให้ลูกรวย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 นะคะ สาธุ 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 เป็นต้น